เปิดหมายเลขสิบสอง
จริง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เสื้อทีมไหนครับเนี่ย
แล้วแม่งภาพเบลอร์ด้วยประเด็นขาวน้ำเงินเหลืองผมว่ามาดริดผิว
ใช่เหรอดูดีๆดิ
ผิวแทนนะ
ปีลึกอยู่นะ
อ่ะ
อะไร
เดาๆแล้วกันวินิซิอุสจูเนียร์
ถ้ามึงถูกแล้วกูฮาเลยนะ
ไม่รู้ก็เดาอ่ะ
รูปภาพนี้นะครับบีชื่อจูเนียร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
อะไรวะ
แขนเดียวก็รู้เลยเหรอวะ
โอ้ไวหาย
ตอนแรกตอนแรกมีใจว่ามีอยู่สามชื่อ
ดี เออ
อืม
ไม่วีซีอุสลูดิเกอร์ก็เมนดี้อ่ะ
เก่งจริงครับมาคุณเพชรนะยอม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 ที่เห็นแค่ลายเสื้อคุณผู้ชม
เห็นแค่ไหน
โอเค
มาเกมที่สองต่อเลยครับ
ไป
ไป
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่แซคพี่แซคคนแรกนะ
ผมขอเลือกหมายเลขหนึ่งครับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แฟนบอลนะไม่เห็นหน้าแฟนบอลนะ
โอ้โห
เออ
ไม่เห็นแฟนบอล
ไม่เห็นหน้าแฟนบอลจริงด้วย
ไม่เห็นแฟนบอลน่าจะเป็นอัศจรรย์นะ
มันเป็นไฟสนามใหม่ๆอ่ะ
อ่า
อ่าคิดว่าทีมไหนคิดว่าทีมไหน
ใน น่าจะสเปอร์
ชื่อสนามอะไร
ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม
อ๋อ
ใหม่ไม่ใช่ว่าแฮร์เลนแล้วอันเก่าอันนั้นนะ
ผมไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะถ้าไม่ใช่ก็ทัวร์ลงมาถ้าไม่ใช่ก็ทัวร์ลงมานะ
เอาหัวตอบซอนฮึงมินครับ
อ่า
ซอนฮึงมินนะครับเป็นคำตอบที่ผิดครับผม
อ่า ไม่เมื่อกี้เมื่อ้กี้ถ้ามึงบอกว่าถ้ากูถูกมึงจะหาให้แต่ถ้าอันนี้มึงถูกกูเลิกดูบอล
โอ เออ
ก็อย่างเงี้ยอ่าผมขอเลือกหมายเลขเจ็ด
พึ่ง ใช่ครับเพชร
อ๋อ
ทีมไอ้ปืนใหญ่
อ๋อกูรู้แล้ว
ไม่ไม่คุณไม่ต้องกดดันผมคุณนิ่งนิ่งคุณนิ่งๆดีกว่า
เออ กูรู้แล้วกูรู้แล้ว เออ
แสงไฟฮอนเนลเฮอร์เปอร์คุณนิ่งๆดีกว่าถ้าวิเคราะห์จากกล้ามเนื้อนะมัดกล้ามเนื้อหน้าอก
เฮ้ยมึงแพ้มึงเหี้ยไม่ตอบเมื่อกี้วะเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
มึงเอาเลย
เอาเลย
อ่ะเหี้ยวิเคราะห์เป็นกายภาพบำบัดเลยไหมตอบเลยตอบเลย
น่าจะเป็นน่าจะเป็นกองหน้าผมคิดว่าน่าจะเป็นแดนนี่เวลเบก
เออ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เชื่อไหมแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะจะตอบว่าไม่ยอม
สุดจริงปะ
คือคอมันดูดำเกินไป
กูกรรมการเองเลย
นะ
กูกรรมการเองเลย
เฮ้ยสับกันกลางรายการนี้เลย
กลางรายการเลย
เอาเบอร์เบอร์สามครับ
ไปครับ
โอแทฟฟอร์ดแน่นอน
อ่าอ่าอ่า
ภาพมันดูเก่าๆนะ
อืม
โรบินฟานเพอร์ซี่ครับ
คือคุณเนี่ยทำมาตรฐานไว้สูงว่าภาพแรกตอบได้นะไงเขาเพื่อนเขาก็เก่งกันแล้วเนี่ย
เออฟานฟานเพอร์ซี่ครับ
นี่ ฟานเพอร์ซีนะครับโรบินฟานเพอร์ซีเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม เอาคุณเพชรครับ
ผมขอเปิดหมายเลขแปด
แปดนะฮะ
อ่ะฉีกเลยริมเลยริมเลย
ริมนะฮะริมนะฮะ
อ่ะอาจจะเป็นเสื้อแมนยูป่ะ
แมนยู
รู้แล้ว รู้แล้ว
ป็อกบาแล้วกันนะเดาบอกเลยเดา
ป็อกบานะครับเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
เอาแล้วไง
ตอบดีกว่าตอบเพื่อความสนุก
เออ
คอมบี้เมนูครับ
คอปปี้ไมนูนะครับเป็นคำตอบที่ถูกนะครับโอ้ยคอปปี้ไมนูนะครับ
เอามาเล่นเรียกกระแสชัดๆเอาตรงนะต่อให้กูได้เบอร์สี่อ่ะกูยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรอ่ะ
คนดูอาจจะตอบได้ไวกว่านี้เนาะ
เหรอ
มึงไวสุดแล้วล่ะภาพเดียวอ่ะโอเคครับเจอกันเกมหน้าเนาะ
บา
เจอกันเกมหน้าครับ
เออ
ย
ผม